สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ สวัสดีพามาที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเขว้านะครับเพื่อที่มีสองมือมีวัน พุธกับวันเสาร์ มื้อนี้เบิ่งเล่า ค่อนข้างหนาตานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าใกล้สงกรานต์ บรรดา ไอ้ห้อยหรือบรรดา ไอ้บ้านเจ้าของเขียงคนอาจจะสต็อกของไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกัน ห้อยอัยการได้งอเลี้ยงมายังงามเลยแล้วเนี่ยครับในมือน่ะ เอ่อมาคุยเรื่องแม่กันครับห้อยมา จากโตแล้วครับพาลูก
ลูกแรกจ้ะ
ท้องตอนนี้ได้ห้อย
เอาอันผมไปซื้อเพิ่นว่ามันท้องแล้วซั่นแต่ลูกมันก็กินนมห่างๆแน่แล้วลูกมันน่ะแต่แม่มันน่ะท้องแล้ว
โอ้ หัวน้ำเข่านะครับเนาะ
ประกันเลย
เออ
ท้องเลย
แต่ว่าลูกนี่เป็นบักลาน้อย
ครับ
จากเดือนแล้วครับห้อย
อ้าวมันสิ ประมาณเจ็ดเดือนแหละครับที่ครับที่อยู่ในนั้น
ห้าหกบ่ เนาะ แต่ว่าแดงแดงดีกว่าแม่เนาะ
ครับ
แต่ว่าสงเข่าทาทั้งบักลาเนี่ยเนาะ
แต่ห่างห่างห่างนมแล้ว
อมล้อมอยู่ อ๋อบักลานะ
ถึงห่าง
นมแม่ก็ดีเริ่มสมแล้วมั้งเนาะ
ครับ
เฮาที่เปิดจะได้ที่ไหนครับห้อย
ว่ายี่สิบหกห้าร้อยจ้ะ
เป็นงัวเลี้ยงนะพ่อการเนาะ
ครับ
สูงเท่าใดจะว่าแม่เขาอะ
อ้าวบ่ขาดดอกร้อยสามสิบอันขึ้นนะ
เนาะ
ครับร้อยสามสิบสี่สิบละ
ยี่สิบหกกับห้าร้อยก็เป็นสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับผม
ผมขอเบอร์ไว้ก่อนครับมา
ศูนย์เก้าแปดสองหนึ่งสามหกห้าหนึ่งเก้า
ไว้การจากหนองบัวแดงเด้อครับเด้อเนี่ยพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไปโทรถามเลยเบิ่งครับ
ครับ
เพื่อยังบ่ขายก็ต่อเราครับเด้อเนี่ยคันบ่ไก่ก็ส่งให้นะพ่อการเนาะ
จ้า
ยี่สิบหกห้าร้อยครับต่อเราอีหลานนี่แม่เขานี่เครื่องดำเด้อครับเนี่ย เต้านมเขาคือดีเท่าไหร่พ่อกัน
โอ้ยเฮานมดีเฮานมงามอยู่
เออ หางก็ดีอยู่ครับ
เฮานมเฮานมมันดีเติบวะ
อืม
ลึง
การว่า ลึงก็โอเคป่ะที่ครับนั่นน่ะ
ครับ เลี้ยงหัวลูกแรก
ครับ
แม่มันเจ้าของเพิ่นว่าทับ แล้ว
ผสมไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ ทับโถ
พ่อมาได้มาสองตัวนะพ่อเนาะ
สองตัว
เป็นว่าว่าสาวที่ไหนครับสาวน้อย
สาวน้อย
ใส่ใส่อีหลานนี่เท่าไหร่นะตัวพ่อจับเชือกกันนะ
ตัวนี้สิบห้า
สิบห้า
เออตัวนี้สิบเจ็ด
จากปีจากเดือนเราอีหลานไหนครับนะ
ปีกว่าเนี่ย
ดีกว่า
เออ
อีหลานนี่เป็นอ้ายเนาะ
เออ
แต่ว่าว่าได้เฮ็ดเขาด้วยพ่อมา เขาบ่ได้เฮ็ด
เขาเขา ธรรมชาติของมัน
เออแต่ว่าสีโอเคอยู่
เออ
เออส่วนเขาเรียบร้อยเรื่องสองตัวพ่อมาเอาเบอร์มาได้ครับมา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองก็มา
โอ้ผู้เฒ่าแล้วขยันได้ผู้เฒ่าอ่ะ
เออ
ปีนี้จะปีแล้วพ่อ
แปดสิบ สามแปดสี่
แปดสามยังหลังยืนตรงดิ่งอยู่เลยแล้วอ่ะ
เออ
เอาพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไปโทรหาพ่อมาต่อได้หลายนะพ่อเนาะ
ตายาวกันที่นี่กันมีเป็นลิตรที่ดวงที่เสีย เจ้าก็มาลูกก็ขึ้นว่า
ลาสองตัวนี่เครื่องดำทั้งคู่เลยครับเนี่ย อ่ะพี่น้องยังได้ไปไว้ในคอกค่อยโทรหาพ่อมาได้ครับนี่ พ่อจ้อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมมาเบิ่งหัวให้จ้อยได้มาสอง
ผม
สองแม่แล้วมื้อไหนครับ
ครับสองแม่
แต่ว่าแม่แยกลูก
แม่แยกลูกแม่แยกลูกครับ
พ่อจ้อยเบิ่งนางแดงหัวโล้นตัวนี้ก่อนมา
อีนางแดงหัวโล้นนี่ว่าไว้หมื่นหกพันครับ
ลูกจะโตแล้วครับพาน
ลูกตัวเดียว
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ในท้องจักมันเขาผสมบ่ผสม
รอเบิ่งอาการเนาะ
เพราะว่าเขาถิ่มใส่ฝูงไว้
อ๋อ
เขาถิ่มใส่ฝูงไว้เขาว่านะ
สูงก็ที่ร้อย
ร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่ ได้อยู่แล้ว
กว่าครับร้อย
ผมค่อยได้เก็บรายละเอียดนั่งเขาตัวนี้ห้อยจ้อย
อีอันนี้ก็ ว่าไว้หมื่น สามพันครับเนี่ย
เออตามเกียรติเนาะ
เออหมื่น
ตอนนี้บอกครับหมื่นสามพันน่ะ
ต่อได้
คันว่าไก่ไปส่งให้เนาะล้อมแอมเลยครับเด้อเนี่ยเป็นงัวเลี้ยง
ครับบอลบ่ไก่ไปส่งให้หมื่นสามพันแม่แยกลูก
ผมขอ
แยกเมื่อวานนี่ละ
โอ้ผมขอเบอร์ก็ให้จ้อยมา
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระวีครับ
รับประกันทุกอย่างเนาะให้จ้อยเนาะ
ครับผมรับประกันทุกอย่าง
อ่ะ พี่น้องอยากได้หนังหัวโล้นหรือว่าหนังเหลืองตัวนี้ก็โทรหาเรา
ครับ
อีหลานนี่เต้านุ่มดีแล้วให้จ้อย
เต้าหนุ่มดีลูกอ้วนตึกเลย
โอ้
ลูกปู
โอ้ลูกผู้
อ้วนตึก
เออแข้งขาก็ดีครับ
แข้งขาดีรับประกันทุกอย่างครับ
เอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็จะหอยจ้อยได้ครับเด้อนะ
อันนี้ก็เผลอๆกระทับแล้วคือกันมันเป็นงัวในฝูงเขา
เออถึกน้อยถึกหญ้านี่ฝนลงมานี่ก็ได้อ้วนอ้อมล้อมเนี่ยเนาะ
ครับ โอ้ ยลงรถมึงมันเล่าว่าสันเล่าหยา
เออ อีนางเหลืองนั่นเครื่องดำนะครับ เครื่องดำ ส่วนนางแดงตัวนี้ เอ่อ หนุ่มซี อีหลานนี่ก็เครื่องดำนะครับเครื่องดำ หางกระเดียงเราอยู่ อ่ะพี่น้องก็ต้องหาหอยจอย อันนี้เป็นงัวเลี้ยงของห้อยแล้วนำมาจากจตุรัสได้ครับนะ เอ่อเป็นแม่ลูก
แม่ลูกครับ ลูกตัวแม่
เอาลูกแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเนาะประมาณจากเดือนเนาะเนี่ยห้อยลูกสาวแล้วนะ
สามเดือนครับ
สามเดือนอีหลานนี่ก็พาจากตัวแล้วครับ
ตัวแรกครับ ลูกตัวแรก
ตัวแรกเนาะ
ครับ
แล้วสูงเท่าไหร่ครับห้อย
สูงประมาณร้อยสามสิบตัวนี่แหละครับ
เป็นสี่เม็ดกระเปลือกด้วยอีหลานนะครับนะ
ครับ
เป็นงัวบ้านๆ
ครับ
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นสี่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันนี่ต่อได้เนี่ยนะครับเนาะ
นิดหน่อยครับ
กับคันบ่ไก่ส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
เพื่อพี่น้องอยากเอาไว้ไว้ในคอกเลยครับเด้อช่วงไหนหัวพ่อเป็นตะคบหาอยู่ราคาต่อเราเด้อครับนะผมที่ขอเบอร์ด้วยครับห้อย
ครับศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดครับ
ห้อย
ไม่หวังครับ
ห้อยวังจตุรัสได้ครับเด้อนะ
ครับผมครับ
ว่ากันอีน่าน้อยหน้าเดือนนึงเนาะ
ครับ
เออครับเอาพี่น้องเคยโทรหาเราได้ครับเด้อนะ เอ่อ พ่อห้อยถ้าอีหลานี่ถ้าพี่น้องจะได้ไปผูกไปล่ามอยากได้สวนเขาสวนให้ได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเอาค่อยโทรหาเราเลยครับผมพ่อห้อยมันหมันเลยครับเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
เออลูกเราผัดคอกยอก แต่ว่าลูกเรานี่ที่เป็นหางขาวได้ครับเด้อเนี่ย หางขาวกับหน้าขาว อันนี้คือแม่เราครับ ก็หัวหน้าแรงก็ตามสภาพครับสูงก็ที่ร้อยสามสิบขึ้นเยอะ เอ่อที่หางที่ขาว กับเอกลักษณ์คือหน้าแดงนิดนึงนะพ่อห้อยเนาะ
ครับ
<laughs> หน้าแดงหน่อยนึง
แต่เนื้อหนังเขาดี
อ่ะ เออเนื้อหนังโอเคอยู่ไปก็แม่พูดแล้วครับเนี่ย
ครับ
กินนุ่มเก่งหรือเนาะ
ครับจริง
เอออันนี้เป็นแม่ลูกด้วยครับเนี่ย ของพ่อพงแม่บน อันนี้พี่น้องไทยบ้านเพื่อนเราไปเลี้ยงแล้วครับนะ ตอนเปิดเราเปิดไว้สิบแปดแต่ว่าได้กันที่หนึ่งหก
เอา ใบกล้วย
กับอีกห้าร้อย
หา
แล้วว่า เรานำเข้ามาหมื่นหกครับ ห้าร้อยนี่ไปส่งพร้อมเลยครับนะ เหลือบ่ละคุณแม่ห้าร้อย
เรียห้าร้อยเนี่ยแล้วก็บ่เรียดอกที่ให้บักเก็กไปเติมน้ำมันคือเขา
เออ ให้พี่น้องเบิ่งราคาน้ำกัน
ไอ้เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปเลี้ยงเอามาขายเพิ่นเลี้ยง